ขอเรียนเชิญเลยครับอ่ะมาแล้วครับเริ่มมาแล้วฮะเริ่มหลั่งไหลกันมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ ฟูกไปแล้วฮะสองผืนแล้วครับฟูกนะครับที่เรียกผืนหรือหลังนี่ เฮงเฮงนะครับเฮงเฮงครับเฮงเฮง พนักงานของเราตอนนี้มีไม่มีท่านเดียวเองตอนนี้ที่ขายขายบัตร อ๋อไม่เป็นไรเนาะ เอามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
สวัสดีปีใหม่ครับ
รับครับรับรับสมัครพนักงานครับ นี่บานช้อนหลังขนยบานช้อนหลังขนยต่อให้บัตรตอนเตร ปูกระเมียนต่อให้บัตรปีนปู อารับต้อนรับพนักงานนะรับสมัครรับสมัครพนักงานครับ <laughs> อารับสมัครพนักงานสอยดาวนะครับช่วงนี้ <laughs> มาเลยครับมาเลยครับมา อาเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับตอนนี้สอยดาวของเราก็ได้เวลาแล้วนะครับบัตรสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทนะครับ นะครับขอเรียนเชิญนะครับ มาทำบุญแล้วก็ต้องมีดวงนะครับเนาะอ่า ซื้อตั๋วเสร็จซื้อบัตรเสร็จก็ต้องไปล้วงไหนะครับต้องล้วงไห อ่าอ้าวมี แบบแปลกๆนะฮะนะ ล้วงไห
เออแต่ยื่นสว่าเลย เออมูยูมูมูจึงเป็นโชว์เฮ้ย จึงเป็นโชว์เฮ้ย
อ่าตอนนี้นะครับพนักงานของเราขาดแคลนนะครับนะ อ๋อยังไม่มา
เออทายตู้วันวันตู้สิบแปดล้าน
โอ้แต่งตัวอยู่ <laughs> ต้องสวยไว้ก่อน
วันต่อตรงนี้
ครับครับธรรมดาธรรมดาต้องสวยไว้ก่อน นะ อ่าวันนี้ของเราก็มีช่างภาพมาจากหลายๆช่องนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามาแล้วช่องหนึ่งนะครับนะ ช่องนี้ช่องไหนเนาะนี่
คลอด
ฮะ <laughs> อ่ารู้สึกคึกคักนะฮะคึกคักนะฮะตอนนี้เริ่มคึกคักนะฮะ อ่าไหนไหนมีมีใครได้แบบชิ้นใหญ่ๆไปอีกนะฮะมีไหม โอ้รองเท้าก็มีครุกก็มีของเยอะนะครับวันนี้ของเยอะมากมายเลยนะครับเนี่ยฟูกนี่โอ้โหเป็น
เอามามามาเอาเอาเอาตังค์ให้คนละสองใบลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเร็วมามา มาเร็วมามา
เอาพอหนูได้บัตรแล้วลูกไปล้วงไหลูกไปล้วงไห อ่าไปล้วงไหทางนี้มามามาเอออ่ะมา มา เดี๋ยวให้คุณพ่ออุ้มหน่อยคุณพ่อคุณพ่ออุ้มขึ้นล้วงไหหน่อย
หายเลย
โอ้ขายดีครับขายขายดีตอนนี้เริ่มมาแล้วครับเริ่มหลั่งไหลมาครับขอขอเรียนเชิญเลยนะครับนะ หลังจากทำบุญเสร็จนะครับนะ ก็มาเสี่ยงดวงกัน ของขวัญของรางวัลเรามีเยอะนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าสาวๆถ้า ถ้าถ้าไม่ประสงค์จะเอาชิ้นรางวัลไปจะเอาพนักงานไปนะก็ได้นะ เออ
ลูกจกหายป้าเลย
อ่ะจกไหจกไหอ่ะล้วงไหนี่กีเธอยังเกิดเกณฑ์ทหารเจ้าไหล้วงไหไปล้วงไหเอาเอ่อ อ่ะล้วงเลยลูกล้วงเลยอาจจะเอาหยิบมาสองสองม้วนสองสอง
สองพอ
สองลูกสองเอาสองเออสองสองสองเออ อ่าครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้สอยดาวของเราก็ เปิดทำการแล้วนะครับนะสี่สิบบาทนะครับบัตรละสี่สิบบาทครับ ของขวัญของรางวัลเราก็ ล้วนแต่ ชิ้นใหญ่ๆอย่างฟูกอย่างเงี้ยโอ้โหเอามากองเป็นเป็นตับเลยนะฟูกนะ มีครุมีกะละมังมี กะละมังสแตนเลสมีโอ้หลายอย่างมีหม้อมี ตู้เย็นเคลื่อนที่โอ้โห พัดลมมีนะพัดลมมีไหม
อ่ะขอพี่คิวอันไหนแล้ว
อ๋อพัดลมก็มีนะโอ้รู้สึกว่ามี มีฟูกไม่พอมีหมอนอีกนะครับอ่าถ้าท่านได้ฟูกแล้วยังขาดหมอนก็ต้องมาซื้ออีกอ่าจะได้หมอนไป
เบอร์สิบสี่ขอพี่คิวเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่กับใคร
นะครับ อ๋อโคลานโคลานอ๋อ ให้ให้ยายอันหนึ่ง
ที่เบอร์ห้า เบอร์ห้าประหยัดไทย เบอร์สี่กับเบอร์ยี่สิบสี่
ก็ โอ้ สมมุติว่าเราได้ฟูกไปต้องได้หมอนอีก แต่พี่แกบอกว่าถ้าได้หมอนแล้วก็ ไม่มีคู่นอนนี่ทำยังไงทีนี้ไม่มีคู่นอนทำยังไงหนอ
อะไร
โอ้ได้